มากินน้ำมากินน้ำ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่เอกกันเร็วเพ่
ไปโฟนหวัดดีจ้าแม่เอ็ม
จ้าว่าตัวว่าตัวจ้าว่าตัว
เจ้าวันเจ้าวัน เจ้า เจ้า ข้าวเหนียว หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าจะได้ยิ้มหวานอี
สวัสดีจ้า ดีจ้าตัวน้องไฟฝน ไปฝนสวัสดีจ้าตัว อ่ากินน้ำอยู่
นางบอกว่านางกินน้ำอยู่ และเอ็กเพ
ของน้อง
เฮ้ย เฮ้ยยัง เฮ้ยเฮ้ย ตักแตกอะ ตักแตกใครอะ พอพูดนะไปฟุ้น ฟุ้นฟุ้น เจ๊ เจ๊เจ๊เออเจ๊เจ๊ อืม เดี๋ยว ไปกินน้ำนักหนาเหนียวเหนียวนะ เจ๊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 
บอกมันสวัสดีจ้า
ไปฝนหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เจ๊เจ๊หวัดดีจ้าอะ หวัดดีจ้า อืม ไปฝนเล็กอองหยาง จี หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าอันไปฝน อืม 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 กล้องไหนมันจะมันจะดื้อ อืม อืม ฮะ อ่ะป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 ะ เนาะ
น้องไปฝนสวัสดีจ้ากัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าจะได้
สวัสดีจ้าสวยๆก่ะ จ้า
จ้า ได้
ไปไหนไปไหน